การนอนตะแคงเป็นท่านอนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะช่วยลดแรงกดทับที่กระดูกสันหลังและลำคอทำให้การนอนหลับสบายขึ้นลดอาการปวดและช่วยบรรเทาอาการกรนได้ด้วยแต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือควรนอนตะแคงซ้ายหรือขวาจึงจะส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่ากัน บทความนี้จะช่วยไขข้อข้องใจนี้ค่ะ การนอนตะแคงมีข้อดีหลายประการเช่นช่วยให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวที่ถูกต้องลดอาการกรนไม่ท้องและปวดหลังซึ่งนอกจากจะช่วยให้คุณหลับสบายขึ้นยังส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมอีกด้วยอย่างไรก็ตามการเลือกนอนตะแคงซ้ายหรือขวาขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและปัญหาสุขภาพของแต่ละคนเช่นหากคุณเป็นสตรีมีกระระหรือมีอาการกรดไหลย้อนการนอนตะแคงซ้ายอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในขณะที่ผู้ป่วยโรคหัวใจอาจรู้สึกสบายตัวเมื่อนอนตะแคงขวา สำหรับสตรีมีครรภ์แพทย์มักแนะนำให้นอนตะแคงซ้ายเนื่องจากท่านี้จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นระหว่างหัวใจทารกในครรภ์มดลูกและไตพร้อมทั้งลดแรงกดทับที่ตับแต่หากรู้สึกไม่สบายแนะนำให้เปลี่ยนไปนอนตะแคงขวาชั่วคราวแทนที่จะนอนหงาย ในขณะเดียวกันผู้ที่มีอาการกรดไหลย้อนการนอนตะแคงซ้ายจะช่วยลดอาการแสบร้อนกลางอกได้ดีกว่าการนอนตะแคงขวาหรือหงายเนื่องจากการนอนตะแคงขวามักทำให้อาการแสบร้อนกลางอกนานขึ้นผู้หญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการแสบร้อนกลางกลางกอจากการเปลี่ยนแปลงของระบบย่อยอาหารก็ควรเลือกนอนตะแคงซ้ายเช่นกันเพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังทารกในครรภ์ได้ดีขึ้นและลดอาการแสบร้อน สรุปแล้วการนอนตะแคงทั้งซ้ายและขวาล้วนมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและปัญหาสุขภาพของแต่ละคนหากมีอาการกรดไหลย้อนหรืออยู่ในช่วงตั้งครรภ์การนอนตะแคงซ้ายอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่หากคุณเป็นโรคหัวใจการนอนตะแคงขวาอาจช่วยให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้น สำคัญที่สุดคือการเลือกท่านอนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายและหลับลึกที่สุดค่ะ